สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนลงเมลนะคะสำหรับคนที่ซื้อเครื่องมาใหม่นะคะ แล้วก็ลง Gmail โหลด Play Store โหลดแอปอื่นๆอย่างนี้ นี่นะคะ แล้วก็เชื่อมกับ Wi-Fi ก่อนนะ อันนี้ก็คือเชื่อมเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เข้ามาที่ Play Store นะคะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ อันนี้ก็มาถึงตรงหน้าหลักแล้วนะคะ เราก็กดสร้างบัญชีนะคะ เราก็กดสำหรับตัวเอง แล้วก็รอโหลด แล้วนี้เราก็จะใส่ชื่อนะคะ สมมติว่าเราก็ใส่ชื่อไปได้เลย แล้วเราก็ใส่วันเกิดค่ะ อันนี้ก็คือจริงๆตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ Google มันกดมาให้เลยนะคะ แต่ว่ามันยาวไปเราก็สมัครให้มันสั้นแล้วเราก็จำได้ง่ายกว่าเดิมค่ะ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านนะคะ พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จเราก็สามารถใส่เบอร์ได้เลยนะแต่จริงๆตรงนี้เราข้ามไปก่อนก็ได้ แล้วเราก็กดยืนยันได้เลยค่ะ แล้วก็ยอมรับ เท่านี้ก็เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็โหลดแอปที่เราต้องการได้เลย เท่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ